ที่สองแล้วเหรอ
อี พีสองแล้วค่ะ
ที่สอง
วันนี้ อี พี สอง วันนี้เดินในร่ม
วันนี้เดินในร่มฝนตกเดินไม่ได้
ฝนตกเดิน เมื่อวานเดินไม่ได้ เมื่อวานก็ฝนตก
ใช่เมื่อวานก็ฝนตกก็เลยต้องมาทำวันนี้
ก็เลยต้องมาเดินวันนี้แทน เดินในร่มด้วย วิ่งซิเหยาะๆ I can run
I can run.
I can run ค่ะ I can walk I can walk I can swim I can swim I can jump I can jump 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 jump
โอเค
โอเค วันนี้กองทัพชั่งน้ำหนักแล้ว น้ำหนักปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าจุดหกห้า
จุด หกห้า
เป้าหมายที่จะลดกี่กิโล
สามสิบ
ลดให้เหลือสามสิบใช่ไหม ลดให้เหลือสามสิบ
จุดสี่สิบ
สามสิบจุดสี่สิบ
อือฮึ
ภายในระยะเวลากี่เดือน
สองเดือน
สองเดือน สองเดือนตอนนี้สี่สิบเก้า จะลดให้เหลือสามสิบก็เท่ากับว่าเอาตีไปยี่สิบกิโล เดือนละสิบกิโล
เดือนละสิบกิโล
ไหวเหรอ
เดือนละสิบกิโลไหว
มีวิธีลดน้ำหนักยังไง
ไม่มี ก็แค่ออกกำลังกายก็แค่นั้น
หนักเบา โอ้ หนักเช้า หนักเที่ยง หนักเย็น
ลดน้ำหนักกันนะ
กิน
<laughs>
ใช่ไหม
แต่ไม่ได้กินแล้วปวดฟัน
ปวดฟัน
กินอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ข้าวต้มก็กินไม่ได้
ให้มันหายปวดเดี๋ยวจะพาไปพบแพทย์ โอเคไหม อืม วันนี้เดินได้กี่รอบแล้ว
วันนี้เดินได้สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว เป้าหมายกี่รอบคะ
สามรอบ
ฮะ
สามรอบ
สามรอบ มันสิลดบ่ละเดือนสองเดือนยี่สิบโลน่ะ มันสิได้บ่ละเป้าหมายน่ะ คือสิย่างหน่อยแท้
ได้วันละสามรอบวันละสามรอบวันละสามรอบพอวันละสามรอบครบสามวันก็วิ่ง
อ๋อ เดินวอร์มก่อนใช่ไหม ต้องวอร์มร่างกายสักสองวันก่อนเนาะ แล้วค่อยวิ่ง ตอนเย็นกินข้าวไหม
ตอนเย็นกินไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ปวดฟัน
ปวดโฟน โอ้อยากให้ปวดสักสองสามเดือนได้เนาะ ประหยัดตังค์แม่ เดินสักสามรอบ
สามรอบอันนี้รอบที่สอง
นั่นไง พี่พี่
พี่พี่พี่
พี่พี่
พี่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 น้องน้อง
พี่ก้าวิ่งกี่รอบแล้ว
พี่ก็จะวิ่งอีกรอบ
ไปเดินต่อ
หนูหนู
ดูเหงื่อหน่อย
หนู หนูลดน้ำหนักหนูลดน้ำหนักหนูลดน้ำหนักหนึ่ง
โอ้โห
หนึ่งเก้าสองตัว
นี่ชื่ออะไรคะ
ห้า
What your name?
สองพัน
กองพัน
หมายถึงว่า
What your name?
เจ๊ขา
You What your name?
หนูเหรอ My name is อนุกูคันธโคตร
เจ๊ขา
แค่นั้น
เจ๊ขา
ครับ
เออ หนูลดมาหนึ่ง
เป้าหมายลดน้ำหนักของพี่ก้าวกี่กิโล
เอ่อ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ของหนูอะต้นไม้
โอ้ย ทำไมไม่มีเป้าหมายจุดยืนชีวิตตัวเอง
ต้นไม้
อ่ะถ้างั้นก็สามสิบมันก็สามสิบเหมือนกัน
สามสิบ น้ำหนักปัจจุบันตอนนี้กี่กิโล
ของหนูอะ ไม่ของหนู
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ไม่ของหนูอ่ะหนึ่งเก้าสองตัวนะ
พี่สี่สิบเจ็ดพี่เพิ่งลดไปสองกิโลพี่เพิ่งลดไป
หนูของหนูหนึ่งเก้าสองตัว
หนึ่งเก้าสองตัว
แล้วก็ศูนย์ส่วนดิ
แล้วก็ศูนย์
หนึ่ง
เก้าเลยเหรอเก้าสองตัวก็แสดงว่าหนึ่งเก้าสองตัวก็แสดงว่าพันหนักร้อยเก้าเก้าแล้ว
กองพันหนัก สิบเก้าจุดเก้าสิบเหมือนเดิม
ตอนนั้นเคยยี่สิบโล
พี่ก้าวอายุเท่าไหร่ละ
อายุเก้า
เก้าขวบ พี่ทับล่ะ
เก้าปี แปดปี
แปดปี อยู่ชั้นปไหน
สอง
ปสอง
ดู
สอง
หนูหนูอยู่ชั้นปสอง
หนูอยู่อนุบาลสอง
ได้อนุบาลสองจ้ะจ้ะ
สอง สองทับอะไร
สองจ้ะสาม
สองทับสาม โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนพี่
โรงเรียนพี่
อนุบาลอุดรธานี
ใช่
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี
อุดรธานี
แล้วก็อยู่ห้องคุณครูอุ้มเล็กด้วย
ห้องคุณครูอุ้มเล็ก คุณครูอุ้มเล็กสวยไหม
สวยสวย
สวย
ไม่สวยก็เจ๊เลยเจ๊
<laughs> อย่ามาปากหวาน
น้องโต แต่ว่าแต่ว่าเต้นที่จริงก็สวยก็แต่อยู่ตอนไหนก็ได้
อืม เอาวอร์มร่างกาย
ได
ตอนนั้น้หนูเห็นใต้เดือนด้วย
ค่ะ ให้พี่ๆวอร์มร่างกายก่อน
เขาว่าด้วยเนี่ย
ช่วยหน่อย
กินขาเดียวก็ได้
แล้วก็ ลืมเอาให้ดูละท่านี้ นี่
ไปเดินต่อ รอบสุดท้ายมา
ดูจะ
สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ
รอบสุดท้ายแล้ว
ภาพสุดท้าย
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ภาพสุดท้ายแล้วนะครับ
ได้
เดี๋ยว
เป็นกำลังใจให้กองทัพด้วยนะคะ สักยี่สิบกิโล
สามสิบ
เอ้า ไม่ หมายถึงว่าจะลดเหลือยี่สามสิบใช่ไหม
ใช่ก็ยี่สิบกิโล
อ่า ยี่สิบกิโล บ๊ายบาย
ตอนนี้หนูพักตรงเนี้ย
ภายในสองเดือน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนั้นหนูพักตรงเนี้ย